านแกเลยใช่ไหม
อ่ามันเป็นร้านขายพวกอาหารตามสั่งของเจ๊กล้วยนะ
อืมอืม คนคนเสียชีวิตนี่ชอบเล่นเลขไหม
ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเจ๊กล้วยนี่เขาเคยให้ตัวเลขแนวทางเขาก็เป็นคนชอบตัวเลขเขาก็เลยบอกว่า
อืม อืม
ก่อนตายนะคนที่ไป ตายอยู่ หน้าร้านเขานะ
ครับผม
มันจะมี เขาเรียกอะไรเป็นตะแคร่
มีแคร่ มีแคร่
เออแกไปนอนตรงนั้นแล้วแกก็เสีย
ไปเลย มารู้กันก็ตอนเช้าหรือว่าไง
แต่แต่ว่า อ่ามารู้ตอนเช้าแต่ว่าก่อนก่อนเสียเนี่ยแกไปเดินอยู่แถวนั้นน่ะแกบอกว่า เลขจะออกเก้าเจ็ด
ฮะ
แกไปบอกว่าเลขจะออกเก้าเจ็ด
เลขจะออกก็
ก่อนตาย
ก่อนตาย
อ้าว
อ่า
ไม่รู้จะเขียนว่ายังไงเขียนเจ๊กล้วยแล้วกันเนาะ
อ่าเจ๊กล้วยพอ
เราจะเขียนให้ เอฟ ซี ดู
ครับ มีตัวเดียวเหรอ
ถ้าถ้าถามอายุเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ยอายุน่าจะหกสิบหรือหกสิบเอ็ดเพราะว่า เห็นเจ๊กล้วยบอกว่าเพิ่งจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ
อ๋อประมาณหกสิบหกสิบเอ็ด
ปีนี้ ประมาณหกสิบหรือหกสิบเอ็ด
อืมประมาณนั้นแหละ
อ่ะเดี๋ยวจะเขียนให้เลย
อ่ะก็ถ้า
เอาเลขเอาเอาเอาตัวเลขที่แกสั่งก่อนที่แกจะตุยอ่ะ
แล้วก็ บ้านเลขที่ของเจ๊กล้วยเนี่ย
อืม
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเอ้า
ตรง
ก็ตรงดิงี้
เขียนบ้านเลขที่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนบ้านเลขที่กันแล้วกันเนาะ
อ่ะบ้านเลขที่นะอันนี้คือบ้านเลขที่ของคน
หนึ่ง
เสียนะครับอยู่ข้างหน้าบ้านเนาะนะครับ
หนึ่ง เก้า
คนฝัน
คน
เออไม่ใช่คนฝันเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเป็นบ้านเลขที่
เจ๊เจ๊กล้วยเนี่ย
เป็นบ้านเลขที่ที่เขาไปนอนเสีย
บ้านเลขที่เจ๊กล้วย อืม แล้วก็อายุเขา
อายุเขาก็หกสิบเอ็ด
เขียนไหมหกสิบ
หกสิบ
เอาตัวเลขที่เขาบอกดีกว่า
เขียนเลย
อืม
บอกก่อนที่เขาจะเสียเนี่ยเก้า
เขาบอกว่าอะไร
เก้าเจ็ด
เจ็ด
เก้าเจ็ด
อืม
อุ้ยเลขนี้เลขชอบเลยเนี่ย
ก็ไม่รู้เขาเขาบอกไว้ก่อนที่เขาจะเสียเจ๊กล้วยเล่าให้ฟัง
เลขนี้ผมชอบเลย อ่า อ่า
นี่ แล้วก็เอา
อืม
อายุ
อายุเขาน่าจะหกหนึ่งหกศูนย์
หกศูนย์เลย
หก ศูนย์
เอาหกศูนย์เนาะไปขึ้นลงเอาเนาะ
อ่ะ หกศูนย์
อืม
เลขเก้ากับเลขหนึ่งก็กลับกันได้นะ
อ่ะ
เอ้ยเลขเก้ากับเลขหกก็ว่าเลขเก้าเลขหนึ่ง
เขียนให้แค่นี้แหละเอาเขียนให้
เอา
อ่ะ
ด่วนๆ
แค่นี้เอาไปด่วนๆ
ยกให้ดูหน่อย
สรุปนะครับ
พอดีพอดีลงไปจะไปซื้อของเขาเล่าให้ฟังก็เลย
อ๋อลงไปซื้ออะไรนะหมูเขา
มัน
ซื้อไส้กรอก
ซื้อไส้กรอกหมู
มันเป็น
เป็น
น่ามันมันเป็นที่น่าสนใจแหละใน
อ่ะ
เออ
ตัวเลขนี้มันเป็นแบบแปลกๆ
โอ
อืม้
อ่ะโอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอ่า
ท่านอะไรล่ะ
ท่านแก่น
บ่าวทิศแก่น
<laughs> ท่านแก่น
<laughs> จะว่าเอิ่นว่าผู้ใหญ่เดี๋ยวเขาสิ
อ้าวอ้าวอ้าวนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
<laughs>
นี่นี่ตัวนี้ตัวสำคัญเนี่ยเนี่ยเพราะว่าเขาบอกไว้ก่อนที่เขาจะเสียเนี่ยเดี๋ยววงกลมให้เลย
อ่า ตัวสำคัญ
เพราะว่าตัวนี้สวยนะ
อืมตัวนี้สวยมากตัวนี้ตัวนี้ผมผมว่าจะหาได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เนี่ย เนี่ย ชอบ ชอบด้วย ก็ไม่รู้แหละอ่ะ
อ่าเอาใครหาได้ก็รีบหาเด้อครับผมผมก็มักเด้อตัวนี้ผมก็มักหลายเจ็ดเก้า
นี่ เจ๊กล้วยเจ๊กล้วยเป็นคนบอก ก่อนเสียชีวิตเนี่ย
อืม
ที่ไปเสียชีวิตหน้าบ้านเขาเนี่ยบอกตัวนี้ไว้
อืม อา
เก้าเจ็ดตัวเดียว อันนี้อายุคนเสียชีวิต
อา
อันนี้บ้านเลขที่เจ๊กล้วย
อืม ครับผม
อ่ะชอบตัวไหนเลือกเอา
ครับผม
ส่วนส่วนมากจะตัวไหน คนตุย คนตุยเนี่ยบอกว่าเลขตัวไหน
นี่
เก้าเจ็ด
วงกลม เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดหกเจ็ดเนาะ
อ่ะขึ้นขึ้นลงลงเอา
ครับ แล้วแต่ชอบ ฝากไว้มันน่าลุ้นนะเลขนี้ คนตุย
อ่าแต่เขาบอกไว้ตัวเดียวนี่แหละ
อืม
โอ้เหนื่อยแล้วขอบคุณครับ
อ่ะโอเคเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
โชคดีมีโชคลาภสำหรับกดใช้กดแชร์ให้
โชคดีมีโชคลาภ
เอาวันนี้
แอดชัดด้วยแล้วกันนะครับ
<laughs> โชคดีมีโชคลาภ